สวัสดีครับ Knotty teded วาไรตี้กีฬาและทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ 4 กันยายน 64 สรุปผลเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวาน 2 ตัวที่ให้ไปก็กินเต็มไป 1 ตายไป 1 ก็ยก วันนี้ก็คัดสรรมาให้ 2 ตัวเช่นเคย ก็ยังอยู่ในสัปดาห์ของฟุตบอลโลกนะครับ ฟุตบอลทีมชาติ ก็คัดมาให้ 2 ตัวก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปทั้ง 2 ตัว วันนี้ก็เริ่มต้นกันที่ คู่แรกเป็นยูเครนเปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศส คู่นี้ยูเครนอันดับ 2 ของตารางนะครับ ส่วนฝรั่งเศสเป็นอันดับ 1 อยู่ในกรุ๊ปดี แฮนดิแคปเปิดมาที่ฝรั่งเศสบุกมาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก ก็มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันก่อน ยูเครนชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ส่วนฝรั่งเศสชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ก็ กลางๆด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายแล้วก็ไม่ได้ดีมากอะไรนะครับ ก็นัดที่แล้วยูเครนเองก็พลาดท่า เสียแต้มไปเสมอ คาซัคสถานมาส่วนฝรั่งเศสเองก็เช่นเดียวกัน ก็เสมอมาเหมือนกัน นัดนี้ก็เลยมองว่า ทั้งคู่ต้องเน้น ก็แต้มก็ ห่างกันอยู่ครับถ้าฝรั่งเศสชนะได้ก็จะฉีกโอกาสเข้ารอบก็สูง ถ้ายูเครนเสมอที่ชนะได้ ก็โอกาสเข้ารอบก็สูงเช่นเดียวกัน ก็นัดล่าสุด 2 นัดล่าสุดนะครับ ที่เจอกันมา 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับขออภัย 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยฝรั่งเศสทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับ ชนะยูเครนถึง 4 นัด เสมอ 1 นัดไม่แพ้เลย ค่อนข้างที่จะดีกว่าทีเดียว มองว่าวันนี้ที่เด็ดทีขาดของฝรั่งเศสน่าจะดีกว่ายูเครน ลุ้นให้ฝรั่งเศสกินเต็มชนะคงมีแน่นอนครับ คงไม่ยากเท่าไหร่ก็วันนี้คู่แรกให้เรียกเชียร์ไปที่ ฝรั่งเศสครับ ตัวที่ 2 เองเป็น คู่ระหว่างไซปรัส เปิดบ้านรับการมาเยือนของรัสเซีย ไซปรัสจมบ๊วยอยู่ของกลุ่มนะครับ ส่วนรัสเซียเองเป็นทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม เป็นกลุ่ม H ก็ 5 นัดหลังสุดดูทั้ง2ฟอร์มทั้ง2ทีมก่อนไซปรัสนี่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับ ชนะ 1 เสมอ 4 ส่วนรัสเซียเองชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ค่อนข้างดีทีเดียว แล้วก็ 2 นัดล่าสุดที่เจอกันมา เป็นรัสเซีย ชนะไซปรัสได้ทั้ง 2 นัด นัดนี้แฮนดิแคปรัสเซียบุกมาต่อไซปรัสอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง ผมมองว่านัดนี้รัสเซียคงหวังที่จะคว้า 3 แต้มแน่นอนครับ เพราะว่าไซปรัสนั้นเป็นรองรัสเซียชัดเจน ไซปรัสได้จมบ๊วยอยู่ของกลุ่ม แต่ไซปรัสเองพอมาดูคะแนนจริงๆไซปรัสยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับไซปรัสมี 4 แต้มนะครับ ถ้าเกิดชนะหรือเสมอนัดนี้นะครับ 4 แต้มอยู่ทั้งหมด 3 ทีมนะครับ ไล่กันมาในกลุ่มนี้ ผมมองว่านัดนี้ไซปรัสคงสู้เต็มที่เพราะว่ารัสเซียก็ไปเยือน ผมมองว่าลูกควบนั้นแพงเกินไปสำหรับรัสเซียนะครับนัดนี้ ผมมองว่าวันนี้ไซปรัสถึงแพ้อาจจะไม่ขาดดีไม่ดีมีสิทธิ์เสมอหรือเซอร์ไพรส์พลิกล็อกด้วยซ้ำครับไซปรัสนัดนี้ มองว่าเชียร์หวังกิน 2 มุมน่าจะสบายใจกว่า ไม่กินครึ่งก็กินเต็ม ตัวที่ 2 ผมเลือกเชียร์ไปที่ไซปรัสครับ2ตัวที่ผมคัดมาให้วันนี้ ตัวแรกก็เป็นฝรั่งเศส ตัวที่ 2 ก็เป็นไซปรัส ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับสำหรับผม Knotty teded วันนี้สวัสดีครับ